สวัสดีครับมาอยู่กับร้านกระเป๋าหนัง KC วันนี้ผมมีกระเป๋า เป็น กระเป๋ารุ่น5ซิป แล้วก็สั่งทำพิเศษเพิ่มซิปช่องหน้า นะก็คือเดิมเนี่ยกระเป๋าใบนี้เนี่ยมัน ราคา 2,190 นะ แล้วก็เพิ่มซิปช่องหน้าอีก300เป็น 2,490 ใบนี้ถูกส่งไปให้เจ้าของนะเจ้าของก็คือพี่บังออน ปรากฏว่าหลังจากผมส่งไปถึงลูกค้า พี่บังออนบอกว่านะ ผิดหวังค่ะ นะได้ยินไม่ผิดนะบอกว่าผิดหวังค่ะ มันไม่ถนัดเลยวะ ตรงนี้เหรอ พี่บังออนเขาบอกว่าผิดหวังค่ะ พอเขาพิมพ์มาในแชทบอกว่า ผิดหวังค่ะที่พี่บอกว่าผิดหวังค่ะก็คือมันไม่สวยตามที่เขาหวังนั่นแหละนะ ผมก็เลยบอกว่า งั้นพี่ส่งใบเนี้ยคืนมาให้ผม หลังจากพี่ส่งคืนมาให้ผมแล้ว5วันนะผมได้รับของ5วันนะผมจะคืนเงินกลับไป พร้อมทั้งค่าส่งของพี่ด้วย ก็คือพี่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียวก็ใบนี้ราคา 2,490 นะแล้วก็บวกค่าส่งคืนให้พี่เขาไป นะพี่เขาจะไม่เสียตังค์สักบาทเดียว นะ ใบนี้ผมก็เลย จะเอามาขาย เป็นขายของคืนครั้งแรกนะ ก็คือ มันเป็นครั้งแรกนะที่ผมได้ของคืนก็คือผมนะ ของคืนด้วยอารมณ์นะก็คือ เขาบอกผิดหวังอ่ะ ก็เลยไม่อยากให้เขาได้ของที่เขาผิดหวังไป แล้วมันก็ไม่ได้มีตำหนินะใบนี้ไม่มีตำหนิ ก็มันเป็นของคืนครั้งแรกนะแล้วมันก็ยังสวยอยู่ ดูดิยังสวยอยู่เลย หนังสวย ผมจะมาขาย ในเพจ ขายไงดี คือถ้าปกตินะกระเป๋าใบนี้นะรุ่น50กระเป๋าคาดอกรุ่น50ขายอยู่ที่ 2,190 มันพิเศษไปอีกก็คือบวกช่องหน้า เพิ่มกระเป๋าอีกช่องหนึ่งที่เขาสั่งทำบวกไปอีก300เป็น 2,490 ค่าส่งอีก60 บาทรวมเป็น 2,550 เอาแบบนี้ ประเดิมของคืนครั้งแรกนะ ให้กำไรลูกค้าไปเลย เอาเฉพาะค่าหนัง เผยยังไม่ได้ด้วยค่าหนังกับค่าช่าง เหลือ 1,490 นะลดไป1,000เลย นะ ก็คือผมไม่ได้อะไรนั่นเองนะ แล้วใบนี้ยังสวยอยู่ ถ้าใครอยากได้กระเป๋าใบนี้นะ พิมพ์ 1,490 ตามด้วยชื่อเล่น แล้วผมจะเอาคนแรก ที่เม้น แล้วก็ โอนตังภายใน10 นาที นะหากไม่โอนตังผมขออนุญาตเป็นนะคิวที่2คิวที่3ตามลำดับ ใบนี้มีใบเดียวนะลดไปเลย 1,000 บาท นะ ลดประชดของคืนครั้งแรกนะ หลังจากนี้นะหากเป็นของคืนแล้วไม่ได้มีตำหนิหรือไม่ได้มีความผิดอะไรจากร้านค้านะผมขออนุญาตไม่รับคืนนะ อันนี้รับคืนมาด้วยอารมณ์นะคืนมาด้วยอารมณ์นะ ก็รับคืนมาแล้ว ไม่ค่อย active เท่าไหร่ใช่ไหม กำลังซึมๆอยู่นะต้องเจอต้องคืนของนะขาดทุนนะ ขาดทุนทั้ง ค่าแรงช่างแล้วก็ขาดทุนหนังนะใบนี้ก็ทำตั้งวันครึ่งนะเนี่ย นะปกติใบธรรมดานะที่ไม่ได้ทำพิเศษนะ รุ่น50ขาย 2,190 ขายออกรัวๆอยู่แล้วนะ แล้วใบนี้เนี่ยทำพิเศษขึ้นมาตามที่ลูกค้าสั่งเพิ่ม1ช่องเพิ่มอีก300ใบนี้สรุปแล้วรวมค่าส่งแล้ว 2,550 ผมขาย 1,490 ก็ มีใบเดียวนะมีใบเดียวทักเข้ามา พิมพ์ 1,490 ตามด้วยชื่อเล่น แข่งเรือหางยาวทุกคน อ่ะวันนี้ผมไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ผมเอาของคืนมาขายแบบลดราคากันขนาดนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน ไปแล้วจริงๆสวัสดีครับ